สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว
ปอเทืองนะคะถือว่าเป็นพืชปุ๋ยสดค่ะที่สามารถที่จะฟื้นฟูสภาพดิน แล้วก็ทำให้เกิดอินทรีย์วัตถุที่มีประโยชน์ต่อพืชได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่ปอเทืองออกดอกบานสะพรั่งเต็มที่นะจะเหลืองอลามเลยค่ะโหต้องบอกว่าสวยงามมาก
อืม ค่ะ หลายคนชอบไปถ่ายรูปไปเซลฟี่กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินเองถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมที่มีการสนับสนุนส่งเสริมนะคะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยปลูกปอเทืองในพื้นที่การเกษตรนะคะที่สำคัญยังสามารถสร้างรายได้จากการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ปอเทืองได้อีกด้วยนะคะตอนนี้แอบกระซิบนะคะคุณผู้ชมเกษตรกรจำนวนมากให้ความสนใจปลูกกันเยอะแล้วล่ะค่ะเราไปติดตามรายละเอียดกันได้นะคะในช่วงของพัฒนาดินพัฒนาชีวิตกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันรจเล่การโกศลนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่พิษณุโลกนะคะ เรามาลงพื้นที่กันค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหลังนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังตุ่นอยู่นี้นะคะ นั่นก็คือทุ่งปอเทืองค่ะ ที่กำลังเหลืองอร่ามเลยทีเดียวนะคะกำลังออกดอกสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งปอเทืองเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ ที่ใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางด้านกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ก็ได้มีการดำเนินงานนะคะ ในการสนองนโยบายของภาครัฐ ในปีงบประมาณ 2560 นี่แหละค่ะ เพื่อให้เกษตรกรได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ในการทำนานะคะ มาปลูกพืชอื่น ๆ เพื่อช่วยเสริมสร้างรายได้ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการจัดทำโครงการปุ๋ยพืชสดนะคะ ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด 19 จังหวัดขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านสุรเดชเตียวตระกูลนะคะ ท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรรวมถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ จะได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะคุณจะต้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของโครงการปุ๋ยพืชสดเนี่ยนะคะ ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา 19 จังหวัดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มีที่มาที่ไปในเรื่องของตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นนโยบายของท่านทางรัฐบาลครับ แล้วเป็นนโยบายของทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะซึ่งให้ทำการแผนการผลิตและการตลาดข้าวครบวงจร ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการทำให้ระบบการปลูกข้าวและการเพิ่มประสิทธิภาพ ของการปลูกข้าวให้มันดีขึ้น ทางกรมพัฒนาดินก็ได้สนองนโยบายทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำโครงการพืชปุ๋ยสดขึ้นมาก็คือการปลูกปอเทือง
ค่ะ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปลูกข้าวในรอบต่อไป
ค่ะ ซึ่งเราก็จะมีการไปดำเนินนโยบายนี้เนี่ยนะคะในปีงบประมาณ 2560 ที่วางเอาไว้
ครับ ครับ
ทั้งหมด 19 จังหวัด
ครับในส่วนของเราได้ทำโครงการที่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด 19 จังหวัด
ค่ะ
ซึ่งในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเป็นการผลิตข้าวที่มีคุณภาพ
อ๋อค่ะ
ข้าวขาว เราจำเป็นต้องมาเพิ่มศักยภาพในการผลิต
ผลิตให้มากขึ้น
ใช่ครับทำให้มีเรามาผลผลิตที่เพิ่มขึ้นและลดต้นทุนด้วยครับ
ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะโดยการที่มีทางด้านของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเข้าไปช่วยเสริมสร้างในการให้ความรู้ต่างๆนะคะรวมไปถึงเรื่องของปอเทืองที่แหมเห็นอยู่ทางด้านหลังนะคะสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะทีนี้มาพูดถึงการดำเนินโครงการรวมไปถึงความคืบหน้าของทางโครงการตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะตั้งแต่เริ่มต้นวางนโยบายลงมา
ครับ ใช่ครับใช่ ครับตั้งแต่นโยบายให้ทางกรมพัฒนาดินดำเนินการนะเราก็ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ณวันนี้เราได้มีการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ก็คือเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเราวางเป้าหมายไว้ทั้งหมด 200,000 ไร่
อ๋อค่ะ
200,000 ไร่ก็คือเราวางไว้ว่า 1 เราจะรับซื้อเกษตรกรเนี่ยคืนเม็ดรับซื้อเม็ดพันธุ์คืนเนี่ย 50,000 ไร่
อ๋อ ค่ะ
กับ อีก 150,000 ไร่เราจะส่งเสริมให้เกษตรกรเพื่อไถกบ
ค่ะ อืม
เป็นการไถกบเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับข้าวเพราะว่าในของซากปอเทืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นทั้งเพิ่มอินทรีย์วัตถุ
อา
แล้วก็เป็นการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ครับแล้วก็เกษตรกรเข้าร่วมโครงการเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยจะมีให้ค่าไถไร่ละ500
ค่ะ อ๋อมีการเข้ามาช่วยสนับสนุน
ใช่ ใช่ครับ
คือนอกจากสนับสนุนให้ปลูกแล้วก็สนับสนุนเรื่องของค่าไถด้วยเพื่อที่จะได้ทำให้คุณภาพของดินเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ดีขึ้น
ฮะแล้วทางกรมนาดินเนี่ยก็ให้เม็ดพันธุ์เกษตรกร
อ๋อ อ๋อค่ะ
ในส่วนเราก็สนับสนุนเม็ดพันธุ์ให้เกษตรกร ในจำนวนไร่ละ5
ค่ะ
กิโล
อื
ฮะเพื่อเอามาหว่าน
ม อย่างบริเวณที่เห็นอยู่ด้านหลังส่วนนี้นี่คือเขาใช้ระยะเวลาในการปลูกนานไหมคะท่านอธิบดีคะ
ตอนนี้ระยะการออกดอกเนี่ยประมาณ40 วัน
40 วันอ๋อ
นะฮะ ถ้าว่าในช่วงระยะที่ไถกบเนี่ยเราใช้ประมาณ60
ค่ะ
วัน
อ๋อ
ที่ถามว่าทำไมต้อง60 วันเพราะว่าเป็นช่วงที่ดอกกำลังสมบูรณ์
ค่ะ
ดอกสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ธาตุอาหารจะสมบูรณ์มากอันนี้เราก็จะเอาต้นปอเทืองไถกบลงไปเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน
อืม ค่ะ อ๋อ ไถกบ อา
กับเพิ่มการลดการใช้สารเคมีกับการใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ครับตรงนี้
เพราะฉะนั้นดินก็จะเริ่มมีคุณภาพที่ดีขึ้นนั่นเองอะนะคะทีนี้มาพูดถึงหลักเกณฑ์การคัดเลือกสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อาจกำลังจะฟังอยู่นะคะทางบ้านอยู่ในจังหวัดอื่นๆตอนนี้กำลังเริ่มสนใจเลยบอกว่าเอ๊ะแล้วเกณฑ์ในการคัดเลือกพี่น้องเกษตรกรที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้เนี่ยเขามีเกณฑ์ชี้วัดได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ คือในส่วนของเกณฑ์เนี่ยเราจะมีการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
แล้วให้เกษตรกรที่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยา 19 จังหวัดเนี่ย เขียนใบสมัครกับเรา
อ๋อเขียนใบสมัครได้เลย
เพราะตอนนี้ณวันนี้เรามีเจ้าที่เราอยู่ทั้งหมด19จังหวัด
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะที่ทำโครงการนี้แล้วเรามีเครือข่ายของผมก็คือเครือข่ายหมอดิน
อาใช่
นะเพราะหมอดินเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอีตรงไหนเป็นการที่ว่าจะใช้
ค่ะ
AgriMap ในการดูว่า
อืม
ตรงไหนที่มีพื้นที่ปลูกข้าว
ค่ะ
แบบต่อเนื่อง
ค่ะ
ทางหมอดินผมเนี่ยก็จะใช้ข้อมูลของ AgriMap หรือข้อมูลโซนนิ่งไปบอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวแบบอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ให้เว้นวรรค
โอ
เพื่อพัก้ดินบ้าง
ค่ะค่ะ
เพื่อพักดิน
ค่ะ
แล้วเราก็มาหาพืชที่ใช้น้ำน้อยอย่างเช่นปอเทือง
อืม ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับพื้นที่นำร่องที่เริ่มไปบ้างแล้ว
ณตอนนี้ของเราทำโครงการไปทั้งหมดเนี่ย 200,000 ไร่
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรเข้ามาเนี่ยมาร่วมโครงการเรา 98% ก็คือ
โอ้
196,600 กว่าไร่เศษทั่วประเทศทั้ง
ค่ะ
19 จังหวัดนะฮะ
ค่ะ
ครับที่ไม่อีก 2% ไม่เข้าเพราะว่ามันติดเงื่อนไขหลายๆอย่าง
อ๋อ
ถ้าว่าไม่ติดเงื่อนไขเข้าหมดฮะ
ค่ะ ก็เข้าหมดคือแทบจะ100%เลยล่ะค่ะ
ครับครับ ใช่ใช่
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับแน่นอนค่ะในระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะพอเห็นกันบ้างแล้วแต่ในระยะยาวสำหรับพี่น้องเกษตรกรทางด้านของกรมพัฒนาที่ดินวางเป้าหมายไว้ยังไง
ในระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะเนี่ยท่านบอกว่าปลายสุดท้ายก็คือเกษตรกรต้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
อา
เพราะว่าปี
ค่ะ
60 เนี่ยนโยบายของท่านรัฐมนตรีก็คือทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยลดต้นทุน
ค่ะ
20% เพิ่มผลผลิต
อืม
20% และเกษตรกรมีรายได้
โอ้โฮ ค่ะ
ก็อันนี้ทางกรมพัฒนาดินเนี่ยก็มาสนับสนุนนโยบาย
ค่ะ
เพื่อลดต้นทุนก็หมายความว่าพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
พักจากการทำนาเพื่อพักดิน
ค่ะ
นะฮะแล้วมาปลูกปอเทืองเพื่อใช้น้ำน้อย
ค่ะ
หลังจากใช้น้ำน้อยได้ค่าไถ
ได้ค่าไถมาช่วยเหลือค่ะ
500 แล้วก็ได้รับซื้อเม็ดพันธุ์คืนหลังจากที่ไถกบแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยยังสามารถได้ปุ๋ย
ค่ะ
ที่ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยประมาณ
อืม
10-30%
โอ
ครับไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีรอบต่อไป
้ ค่ะ
นะฮะ
ถือว่าท่านนี่คือถ้าที่ท่านอธิบดีพูดมาเนี่ยถ้าคำนวณคร่าวๆเนี่ยนะคะคือลำพังแค่เฉพาะในเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยก็ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับพี่น้องเกษตรกรได้เยอะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าช่วยเสริมในเรื่องของกำไรนะคะหรือว่า
ครับครับ ครับ
สตุ้งสตางค์ที่จะได้รับในอนาคตเนี่ยโอ้โฮแล้วก็ในเรื่องของการปลูกพืชที่น่าจะปลูกได้ดีมากขึ้นต่อไปอีกนะคะก็ถือเป็นวิธีที่ดีมากๆเลย
ครับครับ ครับครับ
ประโยชน์ของการนำปุ๋ยพืชสดมาใช้ในการปรับปรุงดินมาพูดถึงสักนิดหนึ่งก็แล้วกันค่ะว่าข้อดีของเขายังคืออะไรบ้าง
ก็ประโยชน์นี่ มหาศาลเลยฮะณวันนี้นะฮะก็คือ1ปอเทืองเนี่ย
ค่ะ
สามารถปรับปรุงบำรุงดิน
ค่ะ
สามารถเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน
อืม
และที่ชัดๆเลยนะวันนี้นะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ โอ้สวยงามค่ะ
ใช่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ถามว่าในระบบนิเวศเนี่ยณวันนี้ปอเทืองไม่ได้ใช้สารเคมี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช้สารเคมีก็ทำ
คือเขาปลูกง่ายขึ้นง่าย
ให้แมลง
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมา ช่วยผสมพันธุ์ให้ทำให้ออกดอกมากขึ้นแล้วก็ทำให้ติดฝักมากขึ้น
อ๋อ
ทำให้ระบบนิเวศของธรรมชาติดีขึ้น
อ๋อ
ฮะ มันถ้าว่าปลูกปอเทืองกับเราแล้วเนี่ยมีได้กับได้ฮะพี่น้องเกษตรกรได้ทั้งความสุข
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ลงทุนแค่
นิด
4 เดือน
นิดหน่อยไม่มากค่ะ
นิดหน่อย ฮะ
ในปี 2560 นี้ค่ะถือว่าเป็นปีงบประมาณนะคะต้องมาดูกันค่ะว่าทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะจะมีแนวทางที่จะขยายผลสำหรับโครงการนี้เพิ่มเติมยังไงบ้างคะท่านอธิบดี
ครับในส่วนของปี 60 เนี่ยเราทำโครงการเนี่ย 200,000 ไร่
ค่ะ
แล้วก็เราวางโครงการว่าจะรับซื้อเม็ดพันธุ์คืนก็คือ 50,000 ไร่
ค่ะ ค่ะ
ในส่วน 50,000 ไร่เนี่ยเราตีไปเลยว่า 6,000 ตัน
อืม
6,000 ตัน ใน 19 จังหวัด
ค่ะ
ใน 19 จังหวัดเนี่ยเรารับซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยเราจะเอาไปขยายที่ให้กับศูนย์สปก.ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อ๋อ ค่ะ
เราจะเอาไปให้แต่ละศูนย์เนี่ยทั้งหมด 882 ศูนย์ เพื่อให้
อืม
เกษตรกรเนี่ยที่เข้ามาอบรมเข้ามาศึกษาเรียนรู้มาดูข้อมูลทางกรมพัฒนาดินเนี่ยก็จะมีเจ้าที่ของกรมพัฒนาดินอยู่ที่นั่นอยู่แล้วหรือมีหมอดินประจำศูนย์อยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็จะแจกจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรหลังจากที่อบรมไปแล้วเพื่อให้เกษตรกรไปปรับปรุงดินและไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุแล้วไปลดต้นทุนให้กับการใช้ปุ๋ย
อืม ค่ะ ซึ่งเกษตรกรก็จะได้รับทั้งสาระความรู้นะคะรวมไปถึงได้รับในด้านของเมล็ดพันธุ์ง่ายๆเลยที่ศูนย์คือใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นได้เลย
ต่างๆ ครับ ใช่ ใช่ใช่ที่ศูนย์สปก.ครับ
ค่ะเราก็มีแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้อย่างสะดวกรวดเร็วง่ายดายแล้วก็โทรติดต่อก็ได้หรือจะติดต่อที่กรมพัฒนาที่ดินก็ได้
ฮะ ครับ ครับ เป้าเราก็คือ
ค่ะ
1,200,000 ไร่ที่เราจะไปขยายต่อจาก 6,000 ตัน
โอ้ ค่ะ อื
ครับ
ม เชื่อแน่ว่านะคะอย่างตอนนี้นะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะรวมถึงพี่น้องเกษตรกรเนี่ยน่าจะ เห็นภาพกว้างๆในอนาคตแล้วนะคะว่าตลอดทั้งปี 2560 เนี่ยในเรื่องของเป้าหมายรวมไปถึงนโยบายต่างๆนะคะเรามีแผนในการที่จะร่วมกันพัฒนาไปอย่างไรบ้างนะคะดังนั้นเรื่องของการปลูกปอเทืองนะคะในการช่วยปรับปรุงบำรุงดินนะคะคุณผู้ชมคงจะได้รับทราบถึงเรื่องของประโยชน์ของเขามากๆกันแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะท่านสุรเดชเตียวตระกูลมากๆที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะไม่ใช่เกษตรกรทั่วประเทศอย่างเดียวนะคะที่สนใจมวยนี่ก็จะปลูกในที่สัก100-200
น่าใช่ค่ะ
ไร่นะคะ
โอ๊ยแต่ตอนนี้หาที่ก่อนค่ะ <chuckles>
หาที่ก่อนนะคะลองดูค่ะคุณผู้ชมสวยงามด้วยแล้วก็มีประโยชน์ต่อดินด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV ส่วนเสาร์อาทิตย์ไม่เจอกัน
ให้พักก่อนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันจันทร์นะคะปุ๊กกับมุ้ยพร้อมด้วยทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในส่วนของที่กรมการข้าวทำเป็นศูนย์ข้อมูลเป็นวอลลุ่มอยู่ เราจะเชื่อมข้อมูลกับจิสตาเชื่อมข้อมูลกับชลประทาน เชื่อมข้อมูลกับสสกและวันนี้เรามี MOU ร่วมกับกรมส่งเสริม เชื่อมข้อมูลกับกรมส่งเสริม เพื่อจะทำให้การวางแผนการผลิตข้าวนี่ได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ปีที่แล้วเรามีแผนที่จะลดพื้นที่ปลูกข้าวเพื่อจะให้สอดคล้องกับ เป้าหมายการตลาดของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งก็เราได้ขับเคลื่อนมาในระดับหนึ่ง ซึ่งก็มีการลดพื้นที่ปลูกข้าวถ้าเทียบจากทุกๆ ปีก็มีการลดลงได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ยังสูงกว่าเป้าที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้